ดีครับวันนี้วันที่15เดือน2 2 568 EP ที่44ครับวันนี้เป็นวันที่15เดือน2 2 568เป็นวันที่44ที่ข้าพเจ้านายเปรมยศจะร้องของถวายเสียงสวดสายใยพระสูตรพระบาริสและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและจาิยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าตรงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในขณะเพียรชนะในบทสวดสวอย่างต่อเนื่องไในเถิรน บทที่หนึ่งจุลนเดวตาสัมมันตาจักรวาเปิุอัตราคันฉันตุเทวตาสังน้มังมุนทิราชันตาตูนันตุสาก้าโมขาต่างขาเกกามีตารูเปสิสิขาราตเตศิจันตาริเกวิมานีทีเปรลัตจะคาเมตาลุวะนาคาหานีเกหาวะตุไมฮิเกเตกุมาจายันตุเทวาชะลัตถาละวิสเมยะกะ ตังธรรมพระนาคาติทันตาตันติเกยังมุนีวะลาวะจัณยังตาระโวเมตุนันตุธรรมะสวนาคาโรวยมทันตาธรรมะสวนาคาโรวยมทันตาธรรมะสวนาคาโรวยมทันตาสองหมดบูชาพระราตายอิมินาตการเลนาพุทธังอห้บูชาามะอิมินาตการเลนาธรรมังอ้ิปูชารามะอิมินาตการเลนาสังฆังอห้บูชาามะสามบทดกาบพระราชาตายกันล้งก็มาทั้งมิโตกวาพุทธังมโหทังตัวจะมี แต่วาก็โตาวตาธรมโมธรังธรรมะามีตูกปฏิปันโนะวาโต้าวะสั้งโคสร้งคังธรมามีสี่บทส่วดนรมาการติดที่คาถานโมจต่าพระว่าโตละโตสัมมาสัมพุทธเจนโมจต่าพระว่าโตนะโตสัมมาสัมพุทธเนโมต่าพระว่าโตนะโตสัมมาสัมพุทธเส้าหบทสวดใจสอนค้มนับาพุังตานังกระฉามีธรรมังตานังกระฉามีสังฆังตานังกระฉามีตุติยัมบิพุตังตานังกระฉามี ตุติปีธรรมังตานังกระฉามิตุติมปีตังกังตานังกระฉามิตติปีพุทธังตานังกระฉามิตติปีธรรมังตานังกระฉามิตติมปีตังกังตานังกระฉามิหกบทสวดสัจจกิริยาคาถานาติเมตานังอัญญังพุทธตเมตานังวาลังเอตินะสัจจชาเชนะโธทิเมหตุตะตานาติเมตานังอัญญธรรมโมเมตานังวาลัง เอเตนะสัจจะชาเชนะโสทิ่ม <arts kişi> <P an> ีห <aún> ต <yelled> ุูตประตาหนาทีเมีตานังอัญยังสังโฆมีตานางวะลังเอเตนะสัจจะชาเชนะโสทิ่มีหตุูตประตาเจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสภควานั้สัมมาทุตโววิชาจาราสัมปันโนสุโตโลกัปิทูอนุตโตโลปุริสธรรมะซาสติสัตตาจาวิมนุสานังพุทโธโภควานติแปดสัมมานุสติสวาฆาโตภควตาตโม ทันทีติโกอาไกโกเอิบาติโกโอบาลานิโอปัจจัตังเวทิโกวินญูหิติก้าสังกัดโนติสุปฏิปันโนพุโตซาวะตังโกชุปฏิปันโนพุโตซาวะตังโกยายะปฏิปันโนพุโตซาวะตังโกสามีติปฏิปันโนพุโตซาวาตังโกญาติดังจตารีปุริสายุคานิอาสาปุริสักราเอสัพพะโตซาวะตังโกอาุณายโยปาวุนายโยทักขินายโยอัญชลีกัลลานิโยอนุตตารังบุญญาเกตังโลกัสสาติ รัตนะสูตรยานีถาภูรนิสามกตานิปูมานิวายาวานิวาอัตตาริเขตปิวะภูตาสามังคุลาปวันตุอัตโทปิสัพก,กัจกตุนันตุปาสิตังสมัมหิภูตานิสามาต์สามเพมีตังกะโลตามานุติยาปชายะทิวาตัลโตจาระล,ลิลินเยปะลิงตาัสามัยมีลาขาตัปปามันตายกินติวะตางังอิตาวาหังวาสังเคตุวายัง ละตัณงบานีตังนะโนสะมาอติตทตคะเตอีธรรมปิตุตังระตังบานีตังเอเตนะสัจเจนะถวะวิโหตุขะยังวิลาคางอมตังปานีตังยะถาขะคายะกมุนีตะมานิโตนะเตนะธรรมเมนะ ตมาธิกินจีอิทมปีพุทธังและตังบาลีตังเอเตนะตัดเจนะสุวะวิหัวตูยามพุทธาเสตูปาริวันนายิสุติงตสมาธิมานันตาลิกัตะหามะหุตสมาธินาเตนะสัมโมนะวิจติอิทมปีทำมังและตังบาลีตังเอเตนะตัดเจนะสุวะวิหัวตูเยบุกลาอัตตาตางบะสัตตาจัตตาลิเอเตนิยุปานิหัวตูเตทะขีเนยาสุขะตาสะสาวกา เอเตสุทินานิมาหังพารานิทมปีสังฆังรัตน,น,นังปาณีตังเอเตนะตัดเจนะถุว่าวิโหตุเยสุป่าสุตามาหังสาทะเหนานิกามิโนโพต้มาสามานันหิเตปาติตาป่ามาอาตังวิคังหาลักธามุธานิพูติงภูชะมานาอิัรรมปีสังฆังรัตนังปาณีตังเอเตนะตัดเจนะถุว่าวิโหตุยันทินตะกีโลป่าเวิงสิโตสิยาจะตุพิ วาเตปิอาสามปะกันป,ป,ปิโยปะทูปะมังสามปุลิสังวะธานิโ, Collins, โ иса, yani Sisters, ยอริยะสัจญานิอเวจ่ปะตัติอิตัมปิสังคังละตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะถุวะวิโหตูเยอริยะสัจญานิวิภาวยันติอตัมปีปะเยนะถุเตสิตานิกินจาปิเตหตูถุพันปะมันตานะเตวบาลังอัทมาทิยังติอิทัมปีสังคังละตนังปานิตังเอเตนะสัตเจนะถุวะวิโหตู สหวสาทศสนาสัมปทายะตายสุธรรมมาตหิตาพวันติสาก,กาทิถิวิถิติติตัดจะสัพพีภลังวาปิตายาติกินจิตตูหาปายหิปาวิปังมุตโตชานาพิธานามิอภิโสกาตุงิตัมปีตังกลางละนางบาลีตังอินนะสตินะตุวะวิโหุโตกินจะปิโสกมามักะโลปีปากาจังกายเยนะวาจาทุรังจาเตสาวา อปโสตัสปติถาทายะอับมากมาตาอิทันปะถะสตาวุตตาอิตมปีสังคังและนางบางิดังเอเตนะตัดเจนะตัววิหัวตัวว่านัำปากผู้เยะภาผู้สิตะเคคิมหามนาเสบาธามัตมิงคิมเหตัะปูบามังธรรมะวาลังอเทตายีนิพานะกามิน ตาละมงหิตายะอิธัรมปีพุทธังรัตนังบาลีตังเอเตนะตัจเจนะตุวว่าวิหตุววโลวะรันยูวะา,าลาโตวะาลาโลอนุตตะโลตัมมาวะาังอะธิตายิอิธัรมปีพุทธังรัตนังบาลีตังเอเตนะตัจเจนะต,ตุวว่าวิหตุคีนางบุกลานะวังนะทิสัมภะวังลัติตาติตาติเกภะวันสมิงเตคีนะคีชาอาภิโมหิฉันตานิปันติทีลายะทายามปะทีโป อิตังบีตังคังและกนังปานีตังเอเตนะตัดเจนะโตวะวิโหตุยานีถาบูตานีสัมมาตานีกุมานีวายาวะอัตตาริเคยตัตังเทวามนุปสูติตังบุตังสัมมาสัมาสุวะวิโหตุยานีถาบูตานีสัมมาตานีกุมานีวายานีวะอัตตาริเคสตัตังเทวามนุปสูทิตังดัมมังสมัามาสุวะวิโหตุยานีถาบูตานีสัมมาตานีกุมานีวา ยานิวะอัตตาลิเขอัตตคตังเทวามนุสสะโพชิตังสังฆังสัมมาสามะสุวะวิโหตุจ็สิบเอ็ดอาตีนาทิยะบาลีบทย่อสัพพโลคะวิมุตโตสัมปาสันตาปวัชิตโตตัมภเวรามันติกันโตนิผุดโตจาตุววางภลังสัพพิโยวิวันจันตุสัพพโลโควิวันจันตุมาตาปวันตลายโยตุขีตีกายุโภปวันอาทิดานรันติลิทนิจามพุจาปใจโนจัตตาโลธรรมาวาจันติอายุวโนสุขัะภลัง สิบสองอาทิตย์ปาริยสูตรเอวังเมตุตังเอกังสมยังพระกวาคาอาทิยังวิหารติคายาติเสันติวิคุตสหเสนาตากขโภพระกวาพิขวามันเตติสามพังพิกเวอยทิตังจากีพิกเวสามพังอไิตังจากูพิกเวอไิตังรูปังอไิตังจากูวิญญาณังอไิตังจากูสัมโบโสทิโตยามปีจากูสัมมันปัจจยาอุปปัจจะิเวตาทิตังทุกคังว่าทุกขังว่าทุกข์ขาสมุขังว่าตามเปียทิตังเกนะอไอตังกัง อาทิตังขะกากีนาโตสากกีนาโมหกีนาอิตังชาติยาชาละมาเลนะโตเกหิบาลิเทเวหิโตเกหิโทมะนาเสหิอุบายาเสหิอาทิตังติวาทามิโสตังอาทิตังสัตตายาทิโสตังวินาังอาทิตังโสตตสัมโคอาทิตโตยามิตังโสตตสัมพันปัจจะยาอุปาชาติเวทาทิตังทุกขังว่าทุกขังว่าอทุกขะมะสุขังว่าตามเบียอทิตตังเกนาอาทิตังขะกากีนาโตสากกีนาโมหกีนาอาทิตังชาติยาชาละมาเลนะโตเกหิ บาลีเทวีทุเกหิโธมาณะสิอุบายาสีอาทิตตัมปิวาตามิคานังอาทิตตังกันนาอาทิตตังกันนาวิญญาณังอาทิตตังกันังสัมโมโสอาทิตโตยามิทังกานนาสัมมัญปะเดยาอุปราชาติเวทาทิตังทุกขังว่าทุกขังว่าอาทุกขามาสุขังว่าตัมเปียเชนังเกนะทิตังคาคักีนาโตตักีนาโมหะกีนาอาทิตตังชาติยาชาละมณีนาสุเกหิบาลีเทวีทุเกหิโนมาณะสิอุบายาสีอาทิตตัมปิวาตามิ ชิหายตาล่าสายตั้งชี้หาวิญญาณังอธิตังชี้หาสังโพธิโตยามปิตังชี้หาสัมวันปัตตยาอุปราชติเวทาธิตังทุกขังว่าทุกขังว่ะทุกขะมาสุขังว่าตัมเบียธิตังเกนะอธิตังอาิตังคาคากีนาโตสังคีนาโมหะคีนาธิตังชาติยาชาละมะเนนะโสกิปาริเทเวหิโทมเสหิอุปยาสิอาทิตังติวาทามิกายโยอาทิตโตโวตาอาทิตย์กายาวิญญาณังาธิตัง กายาสามัญโสทิตยามิตังกายาสามัญปริยาอุปาชาติเวทาที่ตังทุกฝังว่าทุกฝังว่าทุกฝังหกฝังว่าตามปีอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคากีนาโตสากีนาโมหะกีนาอธิตังชาติยาชาลามะเีน่าโตเกียปาลิเตเวทุกเกียโตุมาณฑสีอุปยาสีอาิตย์ตังติวะทานิ มโนทีิโตทมโมที่ตางมโนวินญาดังอาทิตตางมโนสามโบที่โตยามิตางมโนสามันปฏิยาอุปราชติเวทอาทิตังทุกขังวาทุกขังวาทุกขังตังขังวาตามเปียอาทิตังเกนาอาทิตังอาทิตังคาคากินาโทถากินาโมหะกินาอาทิตังชาติยาชามาเนนะโสเกหีผริเทเวหิทุเกหิโทนะ เสีอุยายสีอาทิตตมติวาจามีเอวังสามบางพิโคเวสุตวาริยสาวโกจากขูสมิงปิงนี้ปินทติโลเปสุปิงนี้ปินทติจากขูอินดาเนปินี้ปินทติจากขู่สามเบนเตปินี้ปินทติยํมีจังจากขูสัมบัปฏิยาอุปชาติเวทที่จังทุกขังว่าทุกขังว่าทุกขาสามครังว่าตักสมิงปิงนี้ปินทติ โสตสัมมิณปิณิปินัติตัดเทถุปิณิปินัติถุตาปิญญาในปิณิปินัติถุตาสามัญเตปีนีิปินัติยามปิทางถุตาปัตตยะอุปาจจติเวทาทิฏฐังทุกขังวาทุกขังวาอทุกขังบบมะสุขังวาตรรมปปิณิปินัติกานังถุปิณิปินัติกันเทถุปิณิปินัติกานังวินญาในปิณิปินัติกานังสามัญเตปีนีิปินัติยามปิทางกานังสัมปัตตยะอุปาจจติเวทาทิฏฐังทุกขังวาทุกขังวาทุกขะ มาถสุขังว่าแต like <pr> <to> ่สมินปิงนี่ปิงนัตติที่หายะปิงนี้ปินัตติลาเตท็ถูกปิงนี้ปิงนัตติที่ายไนะ้นเนปิดนีปินทปิที่หายสามเญตปีนี้ปินหน้าปียำปีทั้งที่หาสามัญปฏิยาอุปราชติเวทที่ตั้งลูกขังว่าทุกขังว่าถุกขะมาสุกขังว่าต่สมิงปิงนี้ปิงนัตติกายาสมิงปิงนีปิงนตติโพเลสุปปิงนี้ปิงนัตติกายาิงญาเนปินี่ปิน้าติกายาสามัญติปีนี้ปิน้าปียำปีทั้ง กายสามันปัิยาอุปาชาติเวทาที่ตังทุกขังว่าทุกขังว่าทุกข่าสมขังว่าตจสมิงปิีิปินาติมานาตถปินี้ปินาติเตเมถุปินี้ปินาติมานโนวินนาปินี้ปินาติมานโนสามันปิปิีิปินาติยามปิณามโนสามันปัตยาอุปาชาติเวทาที่ตังทุกขังว่าทุกขังว่าอาทุกละมาถูกขังว่าตาสมิงปิีิปินาตินี้ปินตังวิราชาติวิราชาวิมุตติวิมุตตาสมิงปิณวิมุตตมีตายารงหัวถกีนาจาติวิตตังบมมจาริย การณนียังปะนาบาลังอาทิตยายติปชานิติอิตามโาวจ่าปะวาอัตตา,านาเตปิภูกระวาโตตาติตังอภินันงุงอมิตปะปะนาเยยะกะละตามิงพระณะมาเนตาาัสสาภิภูสาหะะอนุป,ปาธาภาสาเวหิติตานิวิมุติรูติติตามานันตละกะสุตัง เอวังเมตุตังตัตมากางพระวาปานานาสียังไม่หางนาติอิติปัตสีนะมิขะตาเยตะกะโหพระวาป่าจาวะกิเยวิตัวมันเตศีรูปังวิเวนันตารูปังหีตังวิเวนันตาภาวิสานทียังรูปังตาลายะสังวัตเตยาลักเตสารูปังเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังอหิสุลติตัตมาจากโหวิเวรูปังอนันตาตัตมารูปังอาบาดายะสังวัตตินาจาระรังตีรูปังเอวังเมรูปังโหตุ เอวังเมรูปังอหสีติเวทนานันตาเวทนาท่ตังพิเกเวนันตาปาวิยังนาถาติยังเวทนาปาปาปารายะลังวะเตยะรักเทศะจะเวทนาเอวังเมเวทนาหูตุเอวังเมเวทนาเห็นสุตติสัตมาจากโกพิเกเวเวทนานันตาสัตมาเวทนาปารายะสังวะตตินาจากบารังติเวทนาเอวังเมเวทนาหูตุเอวังเมเวทนาหูสีติสัญญานันตาสัญญาจะทิตังพิเกเวนันตาพิกเว นักทียังสัญญาปารายะสังวัตยะรักเวสัจจะสัญญายะเอวังมีสัญญาโอตุเอวังมีสัญญาโอติสิตธรรมาจากโภพิโกเอสัญญาอนันตาตรรมาสัญญาปารายะสังวัตตินัจจะบารังติสัญญาเอวังมีสัญญาเอวังมีสัญญามาโอติสิสังขารอนันตาสังขารจากที่ทางพิโกเออนันตาวะพิสังสุยะทีทางสังฆขาปารายะสังวัตยูมาเวสัจจะสัง คารีต well mm ุเอวัง um, ม so ีสังฆราหูตุเอวังมีสังฆราอเหตุนุติแตจะมาจากโหวิเวสสังฆราอนันตาตัตมาสังฆราปาดายะสังวัตติน่าจะบารังติสังฆราเนตุเอวังมีสังฆราหูตุเอวังมีสังฆราอเหตุนุติวิญญาณังวิอนันตาวิญญาณังอธิตังวิเวณอนันตาบาปิสานิธิยังวิญญาณังปาดายะสังวัตติลาจะบารังจะวิญญาณังเอวัง วิญญาณังหัตัเอวังเมวิญญาณังหัวสิสีตัตมาจักโภพิเววิญญาณังอนันตาตัตมาวิญญาณังอบาดายะตังวัตตินะจ่าบารังติวิญญาณังเอวังวิญญาณังหัตัเอวังเมวิญญาณังหัวสิสีตังกิงตมาถาพิโเวรูปังนินจาวานินจังวาติอนินจามันเตยามินจังทุกขังวาตัมติทุกขังวันติทุกขังมันเตยามินจาทุกขังกวาลีนามะตะตังตัรมังกะลังนุตังสมานุปัสสีตุงเอตังมะมะเอตโตมัตเตมิเอโตเมอนันตาหัตุ เตังันเตตางิงสมมตาพิฆเวเวทนานินจาวานินจาวาตินินจายังมันเตนินจาทุกขังวาลังรูปขังมันติทุกขังมันเตยังมินจาทุกขังบาลิมะตะลังจะลังโนตังสมัโนุปิตุงเอตามะเอโต้ะนุเอโตอัตติโนโนหังพันเตตางตัางสมมตาพิกเวสัญญานินจาวานินจาวาอนินจายังมันเตนินจาทุกขังวาทุกรขังวาติทุกขังมันเตยังินจาทุกขังบลินา ธรรมังกำลังนุตังสมานุปปัิสีตุงเอต่ามะมะเอโตมะตสเมเอโตเมอนันตังโตเอตังวันเตตังกินติตะรมะถาภิกุเอตะระลันจาวานินจาวานินจายังพันเตนินจาทุกขังวาตังทุกขังวันติวาติทุกขังวันเตยามันินจาทุกขังปะลินามะธรรมังกำลังนุตังสมานุปปัิตุงเอต่ามามาเอโตมะตสเมเอโตเมอัตตาติโนเอตังพันเตตัง ททกิงสามารถตัพิกเววิญญาณังนินจังจะนินจาวาตินินจังมันเตยามันจาทุกขังวาตังวาติทุกขังมันเตยามันจาทุกขังปาลิปานามะธรรมังกะลังนุงต,นตัตงตะม,ม,ามาันโนตุสตุงเอตามะมะเอโตมะนตุงเอตโตมะนันตังโหตังเหตังมันเตตัสมา ติอังพักคเวยังกินติลูปังตีตาคับปัจุปงนาอาจจะตังวาวาหิลาวาโอลาริการวาตุุมมาวาอีนาวาปณีตังวาเยนโตเลสันติเกวาวบาลังลูปังเนปังธรรมะมะเนโตมันตมิงนะเนโตวตีตาเอวังมะตังยะถาบูตังมะสะปัญญายะยะถาปางยากินติเวทนาอตีตานคาปัจุปันาอาจะตาวาว้าหิลาวาโอลาลิกาวาตุกุมมาวาอีนาวาปณีวายาตตเลสันติเก วาสังวาวิธานีตังมะมะนีโตมัตถิงนาเมโตอาตตาติเอวะมะติยะถาภูตังปัมมะปัญญยะยะตะพังยากันจิตัญญาติตาคาปาจูปนนาอัตตาวาไธลาวาโอลาริกาวะสุภุมาวาอินาวะปนิตาวะยาตุเลตันิเกีวาสัมวาสังฆาณีตังมะมะนีโตมัตถิงนาเนโตอาตตาเอวะมะลังยะถาภูตังสัมมะปัญญายะตะพัง เยเกติสังราตีตาคาปะจุปันนาอัจตาวาพาหิลาวาโทลาลิกาวาตุมาวาหินาวาปานิตาวายุเรตันติเกวาสัมเดสังราณีตังมะมะณีโตวัตวิบิณฑนีโตอาตาเอวะมะตังปะชาภูตังสัมมังปัญญายะตะตาธา ยังกินเจวิญญาณางตีตาครับปัจุบันนาอัตตังวาไิราวาโอลาลิกาวาสุภูมมาวายนังวาอานีวายันตุเลตันติเกสัมบางวิญญาณังมามานีโสมาตมิงหนาเมโสอนันตาเอวังเมยะตาปูตังปัตมายะญาจพังเอวังแับแบบวิขุเวทตวาอริยะสาวะโกรูปังวัตม yes, ิงสมิงปิงณิปินตัติเวทาณิปิงนิปินตัติตัณญาตัณญายาปิงณิปินตัติสังขราตุปปิณิปินตัติวิญญาณัง นิปินิวินตตินิปินทางวิชาจติวิราชาวิโมจติวิโมจตมีวิโมจมีตายานังหโตกีนาจติวิตตังโคมะจาริยังกตังกาลานียังปานาอิตายาติปะชาณิติอิทามวัวจักภาวะตระมานาปะคะวิกาวิภูภาวะโตปาติตังอะวิาตุงอมตะยิปนาเวยะกาลามะมิสังวนาเมนาปะดาวะคิยานังบิภูอนุปารายะ สาสะเวหิจิตานินิถูจิถูติ